สิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตังอเสวนาจะพาลานางังปันทิตานันจะเสวนางปูชาจะปูชนียนานังเอตามังคลามุตตมังปฏติรูป,ประเทสาวาโสจะปูเพจะกะตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณนทิทิจะเอตามังคลามุตตะมังพาหูสัจจันจะสิปันจะวินโยจะสุสีคิโตสุภาสิ ตาจะยาวาจาเอตามังคลามุตตะมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารัสังฆะโหอาณากลาจะกรรมมันตาเอตามังคลามุตตมังทานันจะธรรมมาจริยาจะากยาตะาการนันจะสังฆโหอนณาวชานิกรรมมานิเอตามังคลามุตตะมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปปามาโทจะทมเมสุ เอตามังขลมุตตะมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญยุตากาเลนะธรรมมสวนางเอตามังขลมุตตะมังขันตีจะโสวะจะสตาสัมนะสมมนานันจะทัศนังกาเลนะธรรมมสากฉาเอตามังขลมุตตะมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยะสัจจนทัศนังนิพาณสัฉิกิริยาจะเอตามังขลมุตตะมัง พุทธะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสนกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตามังคาลมุตตมังเอตาที่สานิกตวานะสัพพัทธะมะปะราชิตาสัพพัทธะโสถิงขะฉันติตันเตสังมังคะละมุตตมังติยางกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสักเเคสุวาย่าง ระตานางปณีตังนาโนสมังอธิตถาคเตนะอีธรรมปิพุทเทรตาตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราชังอะมะตังปณีตังยะทัตชะคาสักยะมุนีมะสมะมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมัมนติกิจิสมัมมติกิจิอิธรรมปิธรรมเมรัตานางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยมพุทธ,ธเศโถปริวันนาีสุจริงทะสมาธิมานันตริยะนันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิรัมปิรัมเมราตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตัง ปัสถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยยาสุขาตัดสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิอิธามปิสังเคราตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปะยุตตามะนาสาทันเหนะนิกามิโนโคตามาสาสะนำหิเตปฏิปตาอมะมตังวิไคหะ ละทามุทานิพูตติงพุญชมานาอีธรมปิสังเคราตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุระนังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกผะวัสมิงเตขีนาพีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายามปฏิโป อิทัมปิสังเคราะตะนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตีโหตุอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราประชาอัตตะทันตัสสะโปสัสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวณคันทพนณมาโรสหพรหม,มุนาชิตังอป,ปะชิตังกะยิราตถารูปสะ ชันตุโนภาสิตะมิทังเตนะพระขวตาชาณตาปัสตาอราหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเวนมาปาระมะประรายะมาอิติกิรายะมาปะตากะสัมปะทานเนนมาตากะเหตุมานยาขะเหนมาอาการะปริวิตักเกนมา ิฐินิชานักขันติยามาพราพระรูปตายามาโสมโนโนครุยะธาตุเมเหอัตานาวะชาเนยยาธาอีเมธรรมาอากุศาลาอิเมธรรมาอสา,าวชาอิเมธรรมาวินยุขรหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินนาอะหิตายะทุกขายะสังวัตติอัตตุเมเหปะชะเหยยาธา ยะธาตุมเหอัต,ตานาวะชายเนยยาาอิเมธรมากุสลาอิเมธรมาอนนาวชาอิเมธรมาวินยูปะสัทธาอิเมธรรมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวตตัตติอัฏฐุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยาถาติอุปนียติชีวิตะมัปะมายุงชาโรปะนิตัสะ นาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยีราธะสุขาวหานิอุปนิยะติชีวิตะมะป,ปะมายังชรูปะนีตัสะนาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยทะกาเยณะสัง,งยโมวาจายะอุเท อุทะเจตาสาตังตาสะเปตาสะสุขายาโหติยังชีวามาโนโปะกะโรติปุญยงธรรมโมหเวรคาาติธรรมมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขะามะาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนาทุขติงฆาชาติธรรมมะจาริงสเพสังขารานิจติญาธาปัญญาญาปสติ อาถานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติญาถาปัญญาญาปสติอาถานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสเพธรรมมาอนัตาติญาถาปัญญาญาปสติอาถานิพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาอปันนะกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตะธัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอปันนากังพาหุงเวสารนางยันติปัพระตานิวานานิจะอารามะรุขะเจตยานิมนุษสาพยตาชิตาเนตังโขสารนางเขมังเนตังสารณมุตตะมังเนตังสารณะามาคัมมะสาภาทุกขาปมุตจติโยจะธรรมโยจะ พุททันจะทำมันจะสังคันจะสารนังขาโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายาปสติทุกขังทุกขะสมุปาทางทุกขสัจจะกติกมังอริยันจะอัดถังทิกังทุกขูปะสมะคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารนามุตตะมังเอตังสารนามาคัมมะสภาทุกขาปะมุตสติอตติตังนานวาคะเมยยะ นปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตัมปันหีนันตังอปัตตันจะอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุปังตัง วิถามะนุพรหยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่ครอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ป,ปลุกโรงเถิดอัจเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารณาสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งน้าหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหะอาระมาตาปิงอโหรตะมะตันที่ตังตังเวพระเทกระรตโตติสันโตอาจิกะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกลียดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลวว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล ชาราทำโมม,มิชาังอนาตีตาพยาที่ทำโมมหิพยาทิงอนาตีตาชาราที่ทำโมมฮิชาังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาที่ทำโมมหิพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มราณะทำโมมหิมรณา,างอนาตีตาเรา มีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิสเพหิเมปเยหิมามนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเล่าเว้นความเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของรกักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะสะโกรมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมะพันทุกกรรมปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดต,ตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมัังกริสามิกัลยานังวาปาปกังวาตัสะทะยาธาพระวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวางอามเหหิปะพินอะพินหงังปจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน ทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกับปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัพภตังปุญญาสมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาทานังพระทันตุสัพสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพะทาภาวนาพิราตาโหนตุข้าฉันตุเทวตาข้าตาสัพเพพุทธาพระลับปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอาลหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสภาพโสหันธมยังปฏิทานาคาถาโยพระนามเสย,ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคาเรโปทิคาเรตหิงตห่งตหิงตาธรรมะทาเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัตชา นาวกาจะพิขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสากาคามาจะเทสานิฆามาจะอิสลาสัปปานิภูตาสุขิตาพระวันตุเตเชาลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสธชาตาอถาโวปะปาติกานินยานิกังธรรมะวารังปฏิจะเตสัปเปปิ ทุกขัสสะกโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราจะปุคลาสังโคโหตุสามะโควะอัฏฐายะจะนิตายะจะอัมเหรคตุสธรรมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยป,ปะเวทิเตหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภนามเส คุณยตาสิธานิกะตัสะยานัญานิกะตานิเมเตสันจะพาคิโนโหตุสัตตานันตัปะมามานก,กาเยป,ปิยาคู่ณวันตาจะไมาหางมาตาปีตาทโยทิฐาเมจาปะยะทิถาวาอันเยมาชโตวเวริโนเมชิตะวาอันเยมชชตะเวริโน สัตสตาติดถันติโลกสมิงเตภูม,มาจะตุโยนิกาปัจเจกะจะตุโวการาสังสารตาภวาพระเวยาตังเยปฏิทานามเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับปชานันติเท е วาเตสังนิเวทายุงมายาธินนานปุญญานังอนุโมทานาเหตุนา สเพสัตาสธาหนตุอะเวราสุขะชีวิโนโเคมะปะทันจปะปะโนตุเตสาสาสิชะตังสุภาขอสัตว์เราขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น พ่ะเหตุคือการอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความวางอันดีของสันเหล่านั้นจงสำเร็จเทินด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสง์แห่งการบูชาพระอรันตะไตรด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถา,าเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและทรบมาเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกลิ่งภัยรีพินาดโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในภาาคถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุสาธุ